ท่ามกลางสังคมเมืองที่วุ่นวายจากการดำเนินชีวิตของผู้คนที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและแข่งขันกับเวลาจนทำให้หลายคนอาจลืมที่จะใส่ใจเรื่องราวของตนเองโดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพแต่ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ใช้ช่วงเวลายามเช้าเพื่อการดูแลร่างกายของตนเองด้วยการออกกำลังกายที่สวนลุมพินีสวนสาธารณะแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร การตื่นนอนตอนเช้าถือว่าเป็นกำไรของชีวิตนะคะเพราะไม่เพียงแต่จะสามารถมีเวลาในการจัดสรรเรื่องราวต่างๆมากขึ้นแต่สำหรับผู้คนที่สวนลุมพินีแห่งนี้พวกเขายังมีเวลาในการออกกำลังกายและสูดอากาศบริสุทธิ์ที่น้อยคนในสังคมเมืองกรุงจะได้มีโอกาสสัมผัส ก่อนแสงแรกของดวงอาทิตย์จะขึ้นพ้นจากโค้งขอบฟ้าทุกๆเช้าของในแต่ละวันพื้นที่อาณาเขตกว่า 360 ไร่ของสวนลุมพินีจะเริ่มถูกจับจองจากผู้คนทุกเพศทุกวัยที่เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆท่ามกลางบรรยากาศความร่มรื่นของธรรมชาติต้นไม้ขนาดใหญ่อายุนานหลายสิบปีสะท้อนอยู่ในเงาของสระน้ำแม้จะถูกโอบล้อมด้วยตึกสูงที่อยู่รายรอบแต่ก็ไม่ได้ลดทอนความสดชื่นภายในสวนลุมพินีแห่งนี้ให้น้อยลงแต่อย่างใดกิจกรรมซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดในสวนลุมพินีคือการออกกำลังกายประเภทต่างๆเช่นการวิ่งโยคะรำกระบี่หรือแม้แต่การนั่งสมาธิกำหนดจิตใจแต่ที่จะเห็นมากที่สุดและกลายเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่คือการรวมกลุ่มเพื่อออกกำลังกายพร้อมกันตามความถนัดและความสนใจเช่นการเต้นแอโรบิกการรำไทเก๊กและการรำพัดซึ่งกลายเป็นภาพที่สามารถพบเห็นได้อย่างชินตาในสวนสาธารณะแห่งนี้และพวกเขามองว่าการออกกำลังกายโดยเฉพาะในตอนเช้าเป็นสิ่งที่จำเป็นและส่งผลดีต่อสุขภาพ
ถ้าตื่นสาย มันก็ จะไม่ค่อยดี แล้วก็ตื่นเช้ามันก็มาเดินที่นี่อากาศมันก็ดีนะ มันก็ทำให้ร่างกายเรา ก็ดีขึ้นแข็งแรง
เพื่อนๆเนี่ยบางครั้งไปหาหมอนะคะ ก็รู้สึกว่าหมอทักเลยนะคะว่าเอ๊ะนี่ได้ แบบจับตัวจะรู้แล้วเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยเรากับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายสัมผัสแล้วเนี่ย ความแข็งแรงนะคะมันต่างกันก็อยากจะสนับสนุนรุ่นใหม่ๆ หรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยใช้เวลาให้ส่วนหนึ่งไม่ว่าเย็นหรือเช้าถ้าได้เช้าก็ดีนะคะได้ออกกำลังกายนะคะเพื่อสุขภาพนะคะ
สวนลุมพินีเปิดตั้งแต่ 5 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของทุกวัน โดยไม่ได้เป็นเพียงแค่สวนสาธารณะเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจเท่านั้น แต่ที่นี่ยังเป็นสถานที่พบปะพูดคุยและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน สะท้อนเป็นภาพชีวิตยามเช้าอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจ